วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน จังหวัดนครปฐม และเป็นศูนย์เศรษฐกิจชุมชนฐานรากตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน ดร.สุขุมและคุณเตือนใจ วงประสิทธิ ผู้บริหารบริษัทพรหมชีวาจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผู้นำในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนให้เป็น Social Enterprise แบบยั่งยืน โดยมีนายสุรพงศ์บุญยง เกษตรอำเภอ นายวีรวัฒน์ก้องวิวัฒน์พงศ์ เกษตรตำบลกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ให้การต้อนรับ ก่อนที่จะเข้าเยี่ยมคารวะอาจารย์สุธรรมจันทร์อ่อน ปราชญ์ด้านเกษตรอินทรีย์ดีเด่นของแผ่นดิน ตลอดจนศึกษาดูงานและร่วมแลกเปลี่ยนการทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ และการพัฒนาการทำการเกษตรแบบก้าวหน้า โดยมีสาระคือร่วมกันให้ความรู้ยกระดับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและเกษตรกรทุกภูมิภาคทั่วประเทศให้ทำการเกษตรแบบอินทรีย์ เพื่อตอบสนองผู้บริโภคให้มีอาหารปลอดภัยรับประทาน โดยเริ่มต้นที่ภาคกลางจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงเป็นต้น นอกจากนี้ยังร่วมกันรณรงค์ให้เกษตรกรติดอาวุธทางปัญญา คือเป็นเกษตรกรธุรกิจเพื่อรักษาพัฒนาสืบสานต่อยอดอาชีพเกษตรกรของไทย สงวนไว้ให้ลูกหลาน เพื่อเป็นอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่งดงามนำมาซึ่งความก้าวหน้ายั่งยืนและมีความสุข ต่อจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา ดร.สุขุมและคุณเตือนใจ วงประสิทธิ ผู้บริหารบริษัทพรหมชีวาจำกัด ได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เพื่อเข้าร่วมประชุมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสปก.โดยมีประธานศูนย์ให้การต้อนรับ และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเตรียมการผลักดันส่งเสริมให้สมาชิกของกลุ่ม ปลูกข้าวกขสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้าวพื้นนุ่ม ข้าวเพื่อสุขภาพ น้ำตาลต่ำ เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างสูงในขณะนี้ โดยในการนี้ ดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิ ได้แนะแนวทางเบื้องต้น โดยบริษัทพรหมชีวาจำกัด จะเป็นผู้รับทำการตลาดให้ ด้านดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิ ได้กล่าวว่าช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ตนเองได้รับคำแนะนำจากท่านวารินบุษบัน ที่ปรึกษากรมการพระราชดำริ และที่ปรึกษาอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร กรมการข้าว กรมวิชาการการเกษตร ให้พรหมชีวาเข้าไปศึกษาแลกเปลี่ยนกับท่านอาจารย์สุธรรมจันทร์อ่อน ซึ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นด้านเกษตรอินทรีย์ เข้ารับรางวัลพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพื่อขอความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์นำเรื่องเกษตรอินทรีย์ไปขยายต่อโดยเริ่มจากข้าวกขสี่สิบสาม ในหลายๆพื้นที่ทั้งภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนือ โดยอาจารย์สุธรรมจันทร์อ่อนได้ให้ความรู้และร่วมบูรณาการส่งเสริมแนวคิดว่าต่อไปเกษตรกรต้องเป็นเกษตรก้าวหน้ากล่าวคือผู้ทำเกษตรต้องทำธุรกิจเป็นด้วยเพื่อเป็นการพึ่งตนเองแบบยั่งยืนและช่วงบ่ายตนเองได้ไปร่วมประชุมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรหรือสปก.ซึ่งตนเองได้ร่วมพูดคุยเชิญชวนให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวกขสี่สิบ สิบสาม ทำการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า ซึ่งได้เสียงตอบรับจากประธานกลุ่ม และสมาชิกที่มีความสนใจในการจะร่วมปรึกษาในการดำเนินการต่อไป เพื่อแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำโดยการพึ่งตนเอง ซึ่งเป็นแนวทางของพรหมชีวา ในการทำข้าวให้สอดคล้องกับรูปแบบของการตลาด เป็นการทำธุรกิจเพื่อสังคมแบบยั่งยืน หรือ Social Enterprise ทุกวันนี้ข้าวกขสี่สิบสาม ผลผลิตไม่พอต่อการบริโภค ทั้งในอำเภอบางเลนเอง พรหมชีวาจึงได้ขยายการปลูกข้าวกขสี่สิบสาม ไปยังอำเภอกำแพงแสน เพื่อเป็นโอกาสทางเลือกของชาวเกษตรกร ในอำเภอกำแพงแสนได้หันมาพิจารณาปลูกข้าวกขสี่สิบสาม และให้บริษัทพรหมชีวาได้ทำการตลาดล่วงหน้า มีการสั่งซื้อสั่งจองข้าวก่อนปลูก
นยง โอโซนธรรมคือน้
ช่วงเช้าก็ได้ รับคำแนะนำจากที่ปรึกษา ของโครงการพระราชดำริกรมการข้าวกรมส่งเสริมการเกษตรท่านวารินบุษบันท่านก็แนะนำพรหมชีวาว่าให้ไปศึกษาแลกเปลี่ยนกับท่านอาจารย์ จันอ่อนซึ่งท่านเป็น เกษตรกรดีเด่นด้านเกษตรอินทรีย์ซึ่งได้เข้า รับรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบด้วย แล้วก็เป็นวิทยากรซึ่งเผยแพร่ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการทำเกษตร ขอความอนุเคราะห์จากท่านที่จะแนะนำในการที่จะได้นำ เรื่องความรู้เกษตรอินทรีย์ไปขยายต่อ โดยเริ่มจากกขสี่สิบสามข้าวนะครับเพื่อสุขภาพและหลายๆพื้นที่ในทั้งในภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือซึ่งท่านก็ให้ความรู้และบูรณาการ และทางกรมชีวาก็ได้ขอเชิญท่านเพื่อจะเป็นวิทยากรเวลาที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการประชุมเรื่องวิสาหกิจชุมชนที่จะยกระดับเป็น social enterprise ซึ่งท่านก็ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็มีมุมมองว่าเกษตรต่อไปจะต้องเป็นเกษตรก้าวหน้าเป็นผู้ที่เป็นเกษตรจะต้องทำธุรกิจได้ด้วย ซึ่งจะสามารถทำให้รักษาฐานรากของเราอาชีพดั้งเดิมของบรรพชนของเราครับในช่วงบ่ายก็ได้รับเชิญจากท่านเกษตรอำเภอ และเกษตรตำบลกำแพงแสนนะครับให้ไป ให้ข้อมูลในการแนะนำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสพกที่ทุ่งขวางซึ่งอยู่ติดๆกันนะครับซึ่งก็ได้ไปพูดคุย ในเรื่องของการเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกข้าวกขสี่สามให้ทำการตลาดล่วงหน้าก็คือเป็น smart farming แบบที่มี contract หรือมีสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าซึ่งก็ไปรณรงค์แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับ จากประธานกลุ่มนะครับและก็สมาชิกในกลุ่ม ซึ่งก็มีความสนใจแล้วก็จะเขาจะปรึกษาหารือกันต่อไปเพื่อที่จะได้มีโอกาสมาปรึกษาหารือแล้วก็มีข้อตกลงหรือจะมีสัญญาในการซื้อขายล่วงหน้าข้าวกขสี่สามต่อไปเพื่อจะแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำโดยการพึ่งตัวเองพี่น้องเกษตรกรที่จะหันทิศเปลี่ยนทางที่จะทำข้าวให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะครับซึ่งก็เป็นแนวทางของบริษัทกรมชีวาที่จะทำในรูปของบริษัท social enterprise ก็คือทำธุรกิจเพื่อสังคมไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ไป ให้ความรู้แล้วก็ไปผลักดันแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือตลอดจนสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรได้มีทางเลือกมากขึ้นนั่นเองครับครับผมการทำตลาดล่วงหน้าข้าวกขสี่สาม ประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็น พี่น้องเกษตรกรจะต้อง เป็นผู้ที่ ปลูกข้าวโดยไม่เผาตอซังหรือเผาฟางทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นี่ข้อที่หนึ่งเลยเป็นหัวใจคนที่เข้าร่วมโครงการนี้สองนะครับจะต้องเป็นเกษตรแบบปลอดภัยหรือเกษตรแบบอินทรีย์ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ข้อที่สามนะครับข้าวกขสี่สามนี้จะต้องมีสตอรี่หรือมีเรื่องราว ซึ่งเกี่ยวข้องกับ การเข้าไป ทำนานี้ไม่ว่าจะเป็นพิธี ในการ ตั้งแต่การทำพิธีแบบโบราณนะครับในการที่จะรับ ข้าวอุ้มท้องตลอดจนการเกี่ยวต้องมีวัฒนธรรมไทยอันนี้จะเป็นสตอรี่ที่จะเกิดขึ้นคือการย้อนยุคทำนาแบบดั้งเดิมนั่นเอง และทางบริษัทพรหมชีวาก็จะเข้าไปทำเรื่องราวสตอรี่นี้นะครับไปเก็บข้อมูลแล้วก็มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีการจองหรือซื้อข้าวล่วงหน้านี้เบื้องต้นเพราะข้าวกขสี่สามปัจจุบันนี้นะครับ ไม่พอจำหน่าย สำหรับข้าวในพื้นที่อำเภอบางเลนเองก็ดีไม่พอจำหน่ายทำให้พรหมชีวาจะต้องขยายไปที่อำเภอกำแพงแสนเพื่อที่จะไปหา ผู้ปลูกข้าวไปหาเกษตรกรที่จะได้มีข้าวพอเพียงสำหรับความต้องการของผู้บริโภค